ให้คุณมากกว่าใครกับดีไซน์ล้ำสมัยหล่อทุกมุมเท่ไม่ซ้ำใครพร้อมลุยกับคุณในทุกๆความท้าทายตื่นเต้นเร้าใจในทุกๆการขับเคลื่อนของคุณ เอ็ม จี Thailand นะครับมีโปรฮอตที่สุดในตอนนี้นะฮะโดยดาวเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองต่อเดือนของแถมจัดเต็มอนุมัติง่ายได้รถชัวร์ส่วนแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกท่านนะครับลดกระหน่ำซัมเมอร์เซลไปเลยนะฮะสนใจติดต่อที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ กระหึ่มฝรั่งเศส แข้งหญิงไทยคนแรกจณิสตาย้ายลุยลีกสูงสุดของฝรั่งเศสกับโชโยจณิสตาจินันทุยานะครับกลายเป็นแข้งหญิงไทยคนแรกเตรียมลุยลีกฝรั่งเศสกับ อาร์ เอส ซี โชโยซาแรงเตสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรีบรรลุข้อตกลงประกาศปล่อยตัวใบหม่อนจณิสตาจินันทุยาให้ย้ายไปร่วมทีม อาร์ เอส ซี โชโยซาแรงแตทีมจากดิวิชั่นหนึ่งในประเทศฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ทั้งสองสโมสรสามารถสรุปรายละเอียดข้อตกลงกันได้โดยนักเตะจะเดินทางไปร่วมทีมในเร็วนี้และทำการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมทีมกับการแข่งขันในฤดูกาลหน้า โดยสำหรับใบหม่อนนะครับจณิสตาจินันทุยาเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรีโดยก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ของสโมสรในฤดูกาลที่ผ่านมาและต่อมามีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วด้วย นอกจากนี้นะครับทางสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรีก็ได้เปิดเผยขอขอบคุณในความมุ่งมั่นทุ่มเทในการฝึกซ้อมและขยันตลอดเวลาที่ลงเล่นให้กับสโมสรและขออวยพรให้ประสบความสำเร็จในการเดินทางตามความฝันของตนเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ากระหึ่มฝรั่งเศส ฮือฮาทัพช้างศึกเบนจามินเดวิดสวมสายข้อมือเตรียมย้ายสู่ทีมยักษ์ใหญ่ในไทยลีกหรือไม่ แฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับควันหลงยังจากเกมปรีซีซั่นสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดชุดใหญ่ลงสนามพบกับโคเวนตี้ซิตี้ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษโดยเกมดังกล่าวเบนจามินเดวิส มิดฟิลด์เชิงรุกทีมชาติไทยถูกส่งลงสนามในช่วงครึ่งหลังโดยมีหนึ่งสิ่งที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมาก เมื่อภาพจับได้ว่าที่ข้อมือของเบนจามินเดวิสได้สวมสายข้อมือของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ไม่รู้ว่าอนาคตหลังจากนี้ต่อไปของเบนจามินเดวิสจะย้ายสู่ทัพปราสาทสายฟ้าที่เพิ่งคว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมาหรือไม่ ทั้งๆที่สปอนเซอร์คาดอกเสื้อของออฟฟอร์ดยูไนเต็ดก็คือ บี จี ปทุม แต่สายข้อมือของบุรีรัมย์ทำไมไปอยู่ในข้อมือของเบนเดวิส ซึ่งก่อนหน้านั้นหลังจากที่เบนเดวิสสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมกับทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีในศึกฟุตบอลชายซีเกม รวมถึงชุดยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย เขาก็ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากการท่าเรือมาแล้ว และก็ได้ตอบปฏิเสธไป แต่คราวนี้เจ้าตัวสวมสายข้อมือของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นั่นหมายความว่าอย่างไร สองข้างนอกสุดคุ้มของปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเจ้าของทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมา ประเดิมซีซั่นได้ถูกใจแฟนๆหลังเอาชนะทีมดังจากมาเลเซียซุปเปอร์ลีกเนกรีแซมบิลัน สองประตูต่อหนึ่ง ท่ามกลางในเรนโบว์สเตเดียมจำนวนผู้คน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน พวกเขาเป็นกลุ่มแรกที่ได้เห็นฟอร์มแบบตัวเป็นๆของสองแข้งใหม่ของปราสาทสายฟ้า และมีส่วนร่วมกับประตูนำของทีมท็อปสามมาเลเซีย หนึ่งศูนย์ โดยเกิดขึ้นในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า เมื่อโกรันเคาซิตแทงบอลออกขวาให้กับแฟรงค์คาสตาเยนดา แอสซิสต์ให้กับโจนาธานโบลิงกิ ซัดเปิดสกราชในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะจบเกมเอาชนะไป สองหนึ่ง ในศึกฟุตบอลการกุศลเอเชียนครันที่เชอรี่ สองพันยี่สิบสอง ที่ทำให้ทุกคนต่างยอมรับในสองผู้เล่นต่างชาติใหม่ที่ปราสาทสีฟ้าเสริมทัพเข้ามาในฤดูกาลนี้ กอรันเคาซิตที่เคยอัดเนย์ม่าร์และไล่หวดลีโอเนลเมสซี่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแถมยังผ่านการค้าแข่งกับโอซาซูน่าทีมดังในศึกลาลิกาสเปนรวมทั้งงัดฟอร์มแจ่มกับเรสตาเบลเกตจนสามารถพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเซอร์เบียได้สำเร็จมีดีกรีตรงที่มีลูกยิงไกลที่ยอดเยี่ยมซึ่งกดหน้ากรอบเขตโทษส่งบอลชนคานแบบสั่นสะเทือนไหนจะอารมณ์ร่วมกับเกมที่ถึงขั้นโหดถึงใจ ส่วนด้านแฟรงค์คาเตนเดียดานะครับที่เคยผ่านประสบการณ์การลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วเหมือนกันกับเชฟตาริสปอลทีมแชมป์ลีกมอลโดวาโดยอยู่ในทีมชุดประวัติศาสตร์ที่บุกชนะเรอัลมาดริดถึงซานติเอโกเบอร์นาบิว สองหนึ่ง ซึ่งแนวรุกโคลัมเบียมีเทคนิคแพรวๆเร็วคล่องจมูกไวในการออกบอล สมแล้วที่ปราสาทสายฟ้าตัดหน้าหลายสโมสรยิ่งใหญ่ในยุโรปนะครับบอกได้ว่าสองคนนี้ทำให้แดนกลางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสมดุลขึ้นจริงๆนะฮะ ดวลแข้งเมสซี่คำรบที่สองเจธนาทิพย์เตรียมฟาดแข้งกับเมสซี่รอบที่สองอุ่นเครื่องเจแปนทัวร์ ดวลแข้งระดับโลกชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับดาวเตะของคาวาซากิฟรอนเร่เตรียมลงฟาดแข้งดวลเดือดในเกมอุ่นเครื่องที่เปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงมาทัวร์ญี่ปุ่นพร้อมยกดาวดังมาเต็มทีมอาทิเช่นเมสซี่เอ็มบัปเป้เนย์ม่าร์พร้อมย้อนความทรงจำเก้าปีหลังสุดเคยดวลกันมาแล้ว ความเคลื่อนไหวของนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่ไปค้าแข้งในต่างแดนในศึกเจลีกญี่ปุ่นอย่างเจ้าเจชนาธิปสงกระสินนะครับหลังเตรียมลงรับแข้งในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นพบกับทีมยักษ์ใหญ่ของลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงที่ยกขุนพลมาอุ่นเครื่องปรีซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศญี่ปุ่นที่จะดวลกับคาวาซากิฟรอนเร่ทีมแชมป์เจลีกสี่สมัยในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ ล่าสุดนะครับเจ้าเจชนาธิปสงกระสินนะครับดาวเตะทีมชาติไทยนักเตะของคาวาซากิฟรอนเร่เตรียมประแทกข้างดาวดังระดับโลกของปารีสแซงต์แชร์แมงยอดทีมฝรั่งเศสที่นำมาโดยลิโอเนลเมสซี่ คิเลียน เอ็มบัปเป้ เนย์ม่าร์ เซร์คิโอ รามอส ในเกมอุ่นเครื่องรายการปารีสแซงต์แชร์แมงเจแปนทัวร์ที่สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นกรุงโตเกียว ตอนนี้ เฟซบุ๊ก แฟนเพจของชนาธิปก็ได้ลงรูปเมื่อ เก้า ปีที่แล้วที่เจได้ลงปะทะกับลิโอเนลเมสซี่สมัยที่ยังค้าแข่งกับเจ้าบุทุ่มบาร์เซโลนาที่เดินทางมายังประเทศไทยเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมในปี สองพันสิบสาม ในรายการช้างแชมเปี้ยนคัพ เอฟ ซี บาร์เซโลนาทัวร์เอเชีย สองพันสิบสาม ที่ราชมังคลากีฬาสถานซึ่งบาร์เซโลนาเอาชนะไปอย่างขาดลอย เจ็ดหนึ่ง วันนั้นเนย์ม่าร์ก็อยู่กับทีมบาร์เซโลนาด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวทราบเปเชมาทัวร์ประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้โดยจะประเดิมด้วยการเจอกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ แชมป์เจลีกในฤดูกาลล่าสุดในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมต่อด้วยพบกับอุระวะเรดไดมอนด์ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ไซตามะสเตเดียมและพบกับกัมบะโอซาก้าในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่พานาโซนิกสเตเดียมนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม